ครับ สวัสดีครับ <coughs> ก็ เอ่อ การที่จะเข้าใจในการปฏิบัติธรรมนะครับ ก็มีอยู่วิธีที่เด่นๆก็คือการฟังนะครับ การฟังเราถึงจะเข้าใจนะครับว่าธรรมะหรือว่าคำสอนของเอ่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราครับ คืออะไรใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่
ป้องหน้าคุณออนอุมาเข้าพื้นที่เวลานี้ค่ะ
ถ้าเราไม่หยุดฟัง
คุณออนมาถูกต้องใช้เป็นฟองสอง
ไม่หยุดฟัง
คุณออนอุมาติด
ถ้าไม่หยุดฟังใครสักคนใช่ไหมครับ
ครับผมหนึ่งครับ
เราก็จะ
คุณพันวิไลครับหัวหน้าดุลรถเก๋งดำ
เราก็เกือบจะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลย
ศูนย์สี่ศูนย์สี่วสอง
ไม่เข้าใจเลยใช่ไหมครับ ไม่เข้าใจเลยว่า เออ <coughs> แต่ เอ่อ ถึงกับ ถึงว่าเราไม่เข้าใจในการฟังภาษาธรรมะหรือภาษาบาลีนะครับ แต่ว่าธรรมนั้นมันเกิดอยู่แล้วตลอดเวลานะครับ เกิดอยู่แล้วตลอดเวลา ถึงท่านจะไม่ได้ฟังธรรมะจาก เอ่อ อยู่ใน YouTube หรือว่าสื่อปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าธรรมะนี่มันเกิดกับเราอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่นะครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น เราก็เอ่อไปฟังพระท่านเทศน์ แล้วก็เหมือนกับเราฟังภาษาอังกฤษ แล้วเราก็มาแปลว่ามันแปลว่าอะไรใช่ไหมครับ มันจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะครับ ส่วนการที่ว่าฟังแล้วเขาจะเอ่อเข้าใจธรรมหรือว่าบรรลุธรรมนะ มันก็ต้องฟังบ่อยๆใช่ไหมครับ เหมือนกับเราเรียนหนังสือนะ มันก็ต้องเรียนบ่อยๆ เรียนหลายปีกว่าจะกว่าจะเข้าใจ บางทีก็ <coughs> พอฟังแล้วก็ปฏิบัตินะ ถ้าอย่างพระท่านบอกว่าให้เราไปทำอะไรที่มันดีๆ แล้วก็ลองไปทำดูปฏิบัตินั่นแหละ แต่พอเราเข้าใจการฟังและการปฏิบัติตามที่ผู้รู้นะครับ ท่านบอก แต่นี้เราก็มาสังเกตชีวิตประจำวันของเราว่าแต่ที่จริงชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ มันเป็นการปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ไปไม่ไปฟังเข้าไปฟังธรรมะตามสื่อนะครับ เราก็จะเรียกได้ว่าเกือบจะไม่มีวันเข้าใจเลยนะครับ ว่าอ๋อที่จริงการ มีชีวิตอยู่การดำเนินชีวิตอยู่ในการทำงาน ของเรานะครับ ในทุกๆวันเนี่ยมันคือธรรม แท้ยิ่งกว่าแท้อีกนะครับ ทีนี้ อันนี้ก็สำหรับผู้ที่เอ่อ เรียกว่าระดับ บรรลุไปแล้วหรือว่าคนที่เป็นอริยเจ้าแล้วมาฟังก็ ไม่ไม่ฟังก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับมันจะ อาจจะ เอ่อ ไม่ไม่ถูกใจนะครับไม่ถูกใจ สำหรับผู้ที่เริ่มใหม่นะครับก็คือว่า ลองดูนะครับเราต้องต้องทนทนฟังนะครับ ทนฟังแล้วก็ทนปฏิบัติไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครเอ่อ เรียกว่า มีปัญญามากๆนะครับมันก็มีอีก แนวทางหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่า เอ่อ เคยได้ยินหรือเปล่านะครับที่เรียกว่า เซนใช่ไหมครับ เซนนี่ฟังดูจะไม่ ถ้าคนไม่เอ่อไม่เคย ไม่เคยฟังนะครับจะก็จะไม่เข้าใจ นะครับ ถ้าคนมีปัญญาหรือคนเคยฟัง เรื่องเซนเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับแต่ว่าอาจจะเข้าใจกันไปคนละ มากน้อยต่างกันไปตามตามที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาใช่ไหมครับ เซนนี่อย่าไปเข้าใจว่าเป็นอย่างอื่นนะครับก็คือ เป็นคำสอน เป็น อีก นิกายหนึ่งนะครับเรียกว่านิกายเนาะแต่เป็นศาสนาพุทธของ ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานี่แหละนะครับ เนาะ มัน เหมาะสำหรับคนที่ อันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงนะครับเหมาะสำหรับคนที่มี
ตอบสองหกสมยายี่ห้าครับคุณ
บุญมากๆนะครับหรือว่า
ดีรับ
ปัญญามากๆนะครับสำหรับ สำหรับผมอะไรเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันเป็น อ่ามันเป็น อะไรที่เข้าใจยากนะครับ แนวทางเซนเนี่ย เพราะว่า ลองฟังดูหน่อยนะครับเรื่องเรื่องเซนเป็นยังไงเนาะก็คือว่าอย่างนี้ สมัย ที่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานะครับ ท่าน ทรง พระชนชีพอยู่นะครับ พระองค์ท่านก็ สนทนานะครับขอพูดธรรมดาธรรมดานะครับท่านพูดกับพระอานนท์ว่า สิ่งที่พูดออกมาได้เป็นคำพูดเนี่ย พระองค์ได้พูดหมดแล้วได้เทศ หมดแล้วนะครับ แต่ มันมี ธรรมะ ที่ ไม่สามารถที่จะพูดออกมาเป็นคำพูดได้เนี่ย พระองค์ได้ ถ่ายทอดให้พระมหากัสสปะ แล้วนะครับ อันนี้งงไหมครับ ก็คือว่า จุดประสงค์ที่จะเล่าเรื่องเซนก็คือว่าที่แรกผมก็ ไม่เข้าใจนะครับด้วยปัญญามันไม่เพียงพอนะครับ ก็คือเข้าใจคำว่าเซนเนี่ยไปทาง
ตอนสองหกส่วนใหญ่ยี่ห้าครับคุณกมล
จีนหรือญี่ปุ่นนะครับแต่จริงๆแล้ว ต้น ต้นทางจริงก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรานี่แหละนะครับ สำหรับผู้ที่ทราบอยู่แล้วก็ ขอ ขอโทษด้วยนะครับที่เอาเอามาพูดแต่ไม่ ก็คือว่า ลองมาเรียงลำดับดูนะครับเผื่อว่าผู้ที่ยังไม่รู้ผู้ที่สนใจทางนี้ก็จะจะได้ เข้าใจไปด้วยกันนะครับ อันนี้ ผมก็ พูดไปตามข้อมูลที่มีอยู่ใน YouTube นะครับ เพราะเราเราเกิดไม่ทันเนาะไม่รู้ว่า เหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงนะครับ เล่าไปตามที่เขาเล่ามาต่อๆกันมานะครับ พระพุทธเจ้าท่าน ทรงพูดกับพระอานนท์นะครับว่า สิ่งที่พระองค์นะครับ เทศนาออกมาหรือพูดออกมาสอนที่พูดได้ใช่ไหมครับที่พูดได้นะ พูดออกมาหมดแล้ว ที่ พูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ มันเป็นธรรมอีก อีกแบบหนึ่งนะครับ คือแบบเซนนี่แหละก็คือจิตสู่จิตนะครับ ถ่ายทอดแบบนี้นะครับ ก็คือ เซนนะครับแต่เซนเนี่ยมามาตั้งทีหลังนะครับเดี๋ยวมันจะมันจะยาวนะครับ <laughs> ถ้า ถ้าเกิดพูดเนี่ยจะเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะทำความเข้าใจได้แต่ผู้ที่มี ความรู้อันนี้อยู่แล้วเขาเขาจะเข้าใจนะครับ พระมหากัสสปะ ที่พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงบอกว่าได้ถ่ายทอดให้ มหากัสสปะแล้วไอ้สิ่งที่พูดไม่ได้ก็คือเรื่อง เรื่องข้างในนะครับเรื่องในจิตนั่นแหละครับ สิ่งที่พระองค์ พูดออกมาได้เขาพูด ไปหมดแล้วนะครับบอกกับพระอานนท์อย่างนี้ สิ่งที่เป็นธรรมะที่พูดออกมาไม่ได้ถ่ายทอดไปทางจิต ก็คือ ได้ถ่ายทอดให้กับพระมหากัสสปะแล้วนะครับ ตั้งไว้ตรงนี้นะครับพระมหากัสสปะ นี่แหละครับ พระมหากัสสปะแล้วก็จะจะสืบทอดมานะครับมาอีก ยี่สิบเจ็ดพระองค์นะครับ ที่สืบทอดแนวทางของ เซนใช่ไหมครับหรือว่าจิตสู่จิตเนี่ยอยู่ที่ประเทศอินเดียนะยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดพระองค์นะครับ องค์ที่ยี่สิบแปดก็คือ พระโพธิธรรมหรือว่าหลวงปู่ตักมอนะครับ ก็ท่านก็อยู่อินเดียก่อนนะครับ เป็นองค์ที่ยี่สิบแปดใช่ไหมครับ พอจะเข้าใจที่ผมอ่า <laughs> พยายามจะเรียบเรียงไหมเออไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวผมก็คิดว่าจะจะทำเรื่องนี้ไปอ่าเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะได้อ่ามาฟังเองนี่แหละเพราะว่า ตั้งไว้ว่าก่อนอ่าจะตาย <laughs> ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ มีคนมารับฟังสนใจแล้วก็นำไปปฏิบัติอ่า เกิดผลได้สัก คนสองคนนี้ก็ถือว่าเอ่อ ชื่นใจแล้วนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ทิ้งทิ้งไว้ในในโซเชียลนี่แหละนะครับ พอ นะครับอ่าเรียงใหม่นะครับ หนึ่งพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าถ่ายทอดให้พระมหากัสสปะแล้วพระมหากัสสปะ ท่าน ก็ถ่ายทอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอ่า รายละเอียดตรงนี้ผมก็ยัง ยังไม่แม่นนะครับจนมาถึงหลวงปู่ตักมอนะครับ หลวงปู่ตักมอท่านไปอยู่ประเทศอินเดียแล้วก็ท่านก็ ต้องไป
ป้อมสองหกศูนย์ใหญ่ยี่ห้าครับคุณคมศักดิ์
ไปเผยแพร่นะครับ
หกหนึ่งค่ะ
เผยแผ่ศาสนาพุทธ
ศูนย์สองหกศูนย์ใหญ่ยี่ห้าครับ
ที่ประเทศจีนเพราะว่าตอนนั้นประเทศอินเดียเกิดสงครามนะครับ
หกหนึ่งค่ะ
ก็ไปประเทศจีน ก็ท่านก็ไป ประเทศจีน ก็เลย ก็เลยมาเนี่ยนะไอ้คำว่าเซนมาเกิดตรงนี้แหละ ศาสนาพุทธนิกายเซนนะครับก็มาเกิด ตรงหลวงปู่ตักหมอนี่แหละแต่ว่ามันก็คือเรื่องเดียวกันใช่ไหมครับ เรื่องเรื่องที่พระพุทธเจ้าถ่ายทอดทางจิตสู่จิต ให้พระมหากัสสปะนะครับ แล้วก็
ป้อมสองหกศูนย์ใหญ่ยี่ห้าครับ
ทางประเทศจีนเนี่ยท่านก็จะมี
หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์สี่เขตพนักงานยี่ห้าครับ
มีผู้ที่สืบต่อ สืบสืบต่อจากลงองค์หลวงปู่ตักหมอหรือพระโพธิธรรมเนี่ย อ่าอีกหกองค์นะครับ อ่าอีกอีกห้าองค์หรือหกองค์เนาะผมไม่แม่นนะครับ คือองค์สุดท้ายคือหลวงปู่เว่ยหลางใช่ไหมครับนะพอพอจะจับได้ไหมหลวงปู่เว่ยหลางเนี่ยก็คือว่า อ่าหลวงปู่ตักหมอบอกว่า พอมาถึงองค์เนี้ยต่อไปบาตรกับจีวรไม่ต้องส่งต่ออีกแล้ว เพราะว่าต่อไปก็จะ ศาสนาพุทธนิกายเซนก็จะ มีคนรู้จักเยอะแล้วไม่ไม่ต้องส่งต่อบาตรและจีวรนะครับ บาตรและจีวรเนี่ยก็คือตั้งแต่ องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรานะจนมาถึงหลวงปู่เว่ยหลางเนี่ยก็คือ จีวรผืนเดียวกันนะครับผมก็ตอนแรกผมก็งงอยู่ว่าโอ้โหจีวรจะอยู่ได้ สองพัน กว่าปีหรือพันกว่าปีเชียวหรือใช่ไหมเออก็คือว่าท่านก็เย็บนั่นแหละผมคิดว่านะความคิดผม คงจะเย็บปฏิดประต่อกันแล้วก็ ส่งให้พระมหากัสสปะพระมหากัสสปะ ต่อจากพระมหากัสสปะคือพระอานนท์นะครับ ต่อจากพระอานนท์ก็คือพระราหูใช่ไหมครับ คือเอ่อ เจ้าชายราหูนะครับที่เป็นลูก ของพระพุทธเจ้าเรานะครับนะท่านสืบทอดมาอย่างนี้นะครับ จนถึงองค์ที่ยี่สิบเจ็ด ท่านปัญญาตาละนะครับท่านก็ให้ พระโพธิธรรมใช่ไหมครับ ไปเผยแพร่ที่ประเทศจีนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอินเดียจะเกิดสงครามก็เกิดจริงๆนะครับ หลวงปู่ตักมอก็เผยเผยแพร่ ให้กับ อองค์แรกก็คือหลวงปู่ อุยเคอร์นะครับถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับองค์แรกเลย แล้วก็ถึงท่านเว่ยหลางเป็นองค์สุดท้ายนะครับเนี่ยศาสนาพุทธนิกายเซนก็จะมีความเป็นมาอย่างนี้นะครับ เพื่อที่เเราจะได้ไม่ต้องงงนะครับ ผมก็เอ่อ คือด้วยความที่ว่ามันไม่มีปัญญานะครับก็ใช้เวลาเป็นปีนะกว่า <laughs> กว่าจะประติดประต่อ มาได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้สนใจใช่ไหมเราฟัง ท่อนนี้ฟังคลิปนั้นกว่ามันจะรวบรวมมาเป็นเรื่องเดียวกันได้อ๋อท่านสืบทอดมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าใช่ไหม อ่า ทีนี้ก็จะกลับไปสู่เรื่องว่าการที่จะเข้าใจในการปฏิบัติธรรมนะ มันก็มี มีหลายอย่างนะครับนี่ก็คือ หนึ่งการฟังนะครับ แล้วก็การปฏิบัติเนี่ย ลงมือปฏิบัติบางทีบางคนฟังก็เข้าใจ บางทีบางคนฟังไม่เข้าใจก็ต้องไปปฏิบัติ นะครับบางคนก็ฟังไม่เข้าใจแต่ปฏิบัติกับเข้าใจบรรลุนั่นแหละเนาะแต่บางคนแค่ดูนะครับ ดูเขาก็บรรลุธรรมเลยนะครับ แต่ แนวทางเซนเนี่ยมัน เอ่อ ที่ผมบอกว่ามันมันเป็นเรื่องของคนที่มีปัญญามากไง ผมก็อาจจะมาอ่าเกินความสามารถของผมนะมันไม่มีปัญญามากขนาดนั้น มันเป็นการถ่ายทอดจิตสู่จิตนะครับมันจะทำความเข้าใจกันยากนะเห็นไหม มันมันตรงนี้แหละ แต่ถ้าเราเอ่อมันปฏิบัติ อ่ามันฟังมันดูมันปฏิบัติใช่ไหม แล้วก็เราไปดูคำสอนของพุทธเจ้านะครับ อ่า เราจะออกจากไอ้มรรคมีองค์แปดนะครับเราจะเข้าใจนะครับเราจะเข้าใจไปวันละนิดวันละหน่อยเหมือนเราไอ้ ไปโรงเรียนนั่นแหละไปทุกวันทุกวัน อ่าเดี๋ยวมันก็จบปหนึ่งปสองปสามเลื่อนชั้นไปเรื่อยใช่ไหมครับ เหมือนกินข้าวเนี่ยกินทีละคำทีละคำเดี๋ยวมันก็อิ่ม การศึกษาธรรมะเราก็ไม่ต้องไปเร่งนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะ ตายไปเราไม่รู้แต่เราก็ตายไปในขณะที่เราศึกษามันก็ยังดีใช่ไหมครับเพราะ อย่างที่ผมบอกธรรมะมัน มันคือสิ่งที่เราทำทุกวันอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราทำทุกวันอยู่แล้ว แต่เราเอ่อ ไม่อาจไม่อาจจะเชื่อได้เพราะว่า <laughs> เราคิดว่าการ การปฏิบัติธรรมหรือว่าธรรมมันอยู่ที่วัดอยู่ที่สำนักปฏิบัติอยู่ที่ถ้ำอยู่ที่เขาอยู่ที่ป่าช้าผีดิบ อันนั้นก็ใช่อันที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยก็ใช่นะครับ ธรรมมันอยู่ทุกที่มันไม่มีมันเป็นอากาลิโกนะครับมันไม่มีกาลเวลานะครับ แล้วมันก็จะรู้ได้ด้วยตัวของเราเองมันเป็นปัจจัตตังใช่ไหมที่หลวงปู่ท่านพูดอะสาบาลีนะครับ เออแต่ทำไมถ้าว่า ธรรมะมันมันอยู่ที่ ตัวเราหรือว่ามันอยู่ทุกที่ทำไมเราไม่รู้นะครับ ทำไมเราไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ฟังไม่ได้ปฏิบัติ เออใช่ไหม ไม่ได้ฟังไม่ได้ปฏิบัติสองเรามีไอ้นี่เขาเรียกว่า มันจะเยอะไปไหม อ่ามีมีขันใช่ไหมมีขัน ไม่ใช่ขันตักน้ำนะขันห้า เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้มันปิดอยู่ จะว่ามันปิดก็ไม่ใช่ถ้าไม่มีอันนี้มันก็ไม่รู้อีกเห็นไหมยิ่งพูดมันก็ยิ่งลึกลับ แต่แต่ถ้าผู้ที่เขาศึกษามาแล้วมันก็ไม่ลึกลับ เขาเรียกว่ารูปกับนามรูป รูปคือสิ่งที่เรามองเห็นนั่นแหละ นามก็คือไอ้จิตเนี่ยจิตหรือใจเนี่ย ที่เรามองไม่เห็น มองไม่เห็นนั่นเรียกว่านามหมดนะครับ อันนี้ ทำความเข้าใจเรื่อง ศาสนาพุทธนิกายเซนนะครับเน้นไปเรื่องนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ น่าจะได้ฟังเองนะเป็นส่วนมากภายใน ช่วงชีวิตนี้นะครับ คนที่เป็นฆราวาสนะครับบางบางท่านที่ออกออกมาพูด เขาไม่ได้ออกมาสอนหรอกก็คือว่าเขาก็พูด เขาก็อยากให้คน ที่ เรียกว่า มีทุกข์ใช่ไหม อยาก ให้คนมีทุกข์เขา หมดทุกข์หรือว่าทุกข์ลดน้อยลงเขาก็ออกมาเล่า ประสบการณ์ในการ มาศึกษา พระธรรมคำสอน พอเขา พบหรือว่าสัมผัส ความ ความสบายข้างในในจิตใจนะครับ เขาก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับอย่าไปอย่าไปอย่าไปกันนั้นเลยอย่าไปว่าเขาสอนอะไรเลยนะครับถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ไม่ต้องไม่ต้องไป ไปฟังเราก็เลื่อนเลื่อนผ่านไปนะครับไม่ผิดไม่ไม่ฟังก็ไม่ผิดนะครับ เราไม่ชอบเราก็ไม่ผิดนะครับ อยากให้เพื่อนพ้นทุกข์เขาก็มาเล่าอ่าเขาไปทำอะไรมาอย่างที่ผมเล่าอยู่นี่แหละ นะครับ ส่วน ถ้าคนเขาไม่สนใจนะครับยังไงเขาก็ไม่ฟังเขาไม่เลื่อนมาหรอกในทำนองนี้ ผู้ที่กำลังแสวงหาอยู่นะก็คือว่าหาความรู้เพิ่ม หาเพื่อนนะครับ เรียกว่า แชร์ประสบการณ์ดีกว่านะครับแชร์ประสบการณ์ในการ ศึกษาศึกษาพระธรรมคำสอนได้ผล การปฏิบัติในการฟังออกมาเป็นยังไงก็มาอัดคลิปเล่าให้กันฟังอย่างที่ผมทำอยู่นี่แหละ นะครับ
สถานีสุดท้ายหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดครับ เอ็ม เอ็ม ซี สองครบแล้วครับ
ครับ
หกหนึ่งครับ
ก็ เน้นไปที่แก่นเนาะแก่นที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือว่าการจะเข้าใจในการปฏิบัติธรรมเนี่ย คือว่าเราจะบรรลุดีกว่านะ บรรลุนะดูจะเป็นคำสูงนะเมื่อก่อนผมไม่กล้าพูดเลยนะคำนี้กลัวบาป บรรลุเนี่ยพูดไม่ได้หรอกแต่ว่าพอเราเข้าใจทำมาฟังบ่อยๆนะครับครูบาอาจารย์ท่านพูดก็ มันเป็นคำแค่คำสมมุตินะครับ แม้แต่คำว่านิพพานก็เหมือนกันเขาสมมุติ พูดมาถ้าไม่พูดมันก็ มันก็จะสอนกันยากเพราะคนมันมี มันมีหลายระดับใช่ไหมครับอย่าง อย่างที่พระพุทธเจ้าพระองค์ท่านก็แยกออกมาเป็นสี่สี่เหล่าสี่ สี่ระดับความรู้นะระดับบุญระดับ การเรียนรู้มาแต่ละคนนะ มันมันมีทั้งสี่ระดับใช่ไหม ถ้าเกิดไม่มีการ
ศูนย์สี่เก่งพนักงานยี่ห้าครับ
บันทึกไม่มีการพูด ไม่มีการพาปฏิบัติเนี่ย
หกหนึ่งครับ
ไอ้คนที่เขา สะสมมาน้อยอ่ะ เขา เขาก็หมดโอกาสที่จะ บรรลุธรรมนะจะไปติดกับคำนี้นะบรรลุธรรมนิพพานนะอย่าไปติดถ้าติดปุ๊บเราก็จะไปยาก เหมือนรถติดลมนะมันก็ไปยาก ก็ ลอง ลองลองปฏิบัติดูนะครับลองปฏิบัติดูลองฟังดูก่อนอ่ะฟังดูก่อน ฟังเขาดูก่อน ถ้าใคร ถ้าใครฟังไอ้คนที่พูดแนวแนวนี้คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย จง เชื่อมั่นเลยว่าท่านน่ะได้ เดินทางเข้ามาใน เรียกว่ากระแสใช่ไหมกระแสธรรมเรียบร้อยแล้ว ถ้าคนไม่มีบุญมากพอนะ ต่อให้เขาอายุเท่าไหร่นะเขาก็ไม่มาฟังหรอก อย่างปู่ย่าตายายเรานะเราเราสังเกตดูนะเขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้ฟังนะ สมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมี
ป๊อปสองหกศูนย์ไม่ใช่ยี่ห้าครับ
มันมีคนละเครื่องละเครื่องละใครจะไถไปเจอ
หกหนึ่งค่ะ
คลิปตลกใครจะไถไปเจอการเมืองใครจะไถไปเจอไอ้ นักร้องอะไรเขาก็จะชอบของเขาไปกีฬาอะไรไปแต่ถ้าคุณไถมาเจอไอ้เรื่องธรรมะแล้วคุณสนใจเนี่ย คุณมี เอ่อคุณมีเรียกอะไรบารมี น่าจะพร้อมแล้วแหละ แต่คนที่เขาดูกีฬาดูหมอลำดูเพลงดูอะไรเขาก็ไม่ได้ผิดนะ มันมันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะรู้ แต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราฟังเราปฏิบัติเราเข้าใจแล้วเนี่ย ต่อให้ท่านไปดูอะไรก็แล้วแต่เป็นข่าวกีฬาเป็นหนังเป็นซีรีส์ เป็นตลก ท่านก็จะเข้าใจ สามารถ
ศูนย์สี่หกศูนย์ไม่ใช่ยี่ห้าครับคุณเอส
เอามาเป็น วัตถุดิบในการ ปฏิบัติธรรมใน ใน ลำดับต่อไปดีกว่านะครับแต่ว่าเป็นขั้นเป็นอะไรก็จะว่า จริงๆถ้าเกิดคนไม่ยึดติดกับไอ้ สมมุติบัญญัติเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาก็พูดพูดไปได้เรื่อยๆ โอโอเคครับก็ ฝากไว้นะครับ เพื่ออมี ผู้ที่ สนใจเนาะ ศาสนาพุทธนิกายเซนนะอ่าก็เป็นอย่างที่ผม เล่าให้ฟังนะครับ ก็คือ คำสอนของพระพุทธเจ้าเรานี่แหละเซนนะครับแต่มันเป็นวิถีจิตสู่จิต อ่าเป็นแตกต่างจาก อ่า ที่พวกเราคุ้นเคยนะครับ แต่ถ้า ท่าน เรียกว่า มีความ เพียบพร้อมนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง
ป้อมสองคุณวิทยายี่ห้าครับคุณอนันต์
ไม่ว่าจะเป็น ศีลเป็นสมาธิมีปัญญาพร้อมท่านก็จะรู้ว่ามันก็เรื่องเดียวกันนะครับ เรื่องเดียวกันหมด สภาวะทั้งหมดนะไม่ว่าเราจะเรียกชื่อไปพิสดารขนาดไหนก็คือ มันคือตัวเดียวกันนะครับแต่วิธีการสอนก็ตามลำดับ ตามกลุ่มคนที่ผมบอกที่พระพุทธเจ้าท่านบอกมานะครับก็คือสี่ สี่ประเภทสี่จำพวก ธรรมก็เลยมีเยอะอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าไม่ว่าใครจะอยู่เหล่าใดก็แล้วแต่ถ้าได้สนใจธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็คือท่าน เรียกว่าเข้ามาอยู่ในกระแสแล้วครับเข้ามาอยู่ในกระแสแล้ว คนที่เขาไม่สนใจนั้นก็ อาจจะเหมือนเราเมื่อเมื่อก่อนนะครับ ก็เขาก็ต้องอ่า บางคนก็ได้รับความทุกข์ก่อนนะครับค่อย ค่อยจะมาสนใจ ทางวัดทางพระนะครับทางคำสอนครับ มันก็เป็นบุญของเขานั่นแหละถ้าไม่ทุกข์ก็ไม่ได้เข้ามาทางนี้ หรือบางคนรวยเกินไปเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรเขาก็ มาฟังมาปฏิบัติอ่า ก็เป็นอย่างนั้นก็มีนะครับ โอเคครับก็เอ่อ ไม่สรุปดีกว่านะครับเดี๋ยวผมก็มาพูดเรื่อยๆเอาไว้ฟังตอน ถ้าเกิดผมอยู่ถึงนะ สัก เจ็ดสิบ มาฟังว่าเออที่ผมพูดมัน <laughs> มันจะตลกขนาดไหนนะครับ เพราะว่าที่ผมพูดเนี่ย จริงๆมันอาจจะผิดหมดเลยนะหรืออาจจะถูกหมดนะครับ แต่ แต่ว่าไอ้ปัญญาของคนนะมัน มันไม่มีขีดจำกัดนะครับมันสามารถ พัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับถ้าเรา ไม่หยุดนะครับไม่หยุดสร้างความดีนะครับ ปัญญาที่ดีนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็เคย สอน สอนพราหมณ์ใช่ไหมครับว่า ที่สอนเนี่ยเพราะว่าพราหมณ์ท่านถามไง ว่าจะ พัฒนา ปัญญา ด้วยวิธีใดใช่ไหมครับพระพุทธเจ้าท่านก็เลยว่า ด้วยการมีศีลนะครับ ปัญญาที่ปราศจากศีลนะท่านก็ดูเอาเองนะครับตอนนี้ ปัญหามันมันเยอะขนาดไหนพวกที่มีปัญญาเยอะแต่ ขาดศีลธรรมนะครับ ครับสวัสดีครับ